สวัสดีค่ะ พวกเราจะมานำเสนอทฤษฎีตัวอย่างของเครื่องเล่นในสวนสนุกที่เราได้ไปทัศนศึกษากันมา โดยพวกเราจะมานำเสนอทฤษฎีของเครื่องเล่นไวกิ้งกันค่ะ เครื่องเล่นไวกิ้ง กระบวนการเล่นของเครื่องเล่นนี้ คือการเคลื่อนที่แบบซิมเพิลฮาร์โมนิก เป็นการเคลื่อนที่ของวัตถุกลับไปกลับมาซ้ำที่เดิมผ่านตำแหน่งสมบูรณ์ หรือเป็นการเคลื่อนที่แบบซิมเพิลฮาร์โมนิก โดยที่ชัดเจนอีกลักษณะหนึ่ง คือการแกว่งของลูกตุ้ม
โดยความเร่ง a1 จะทำให้เกิดแรงเหวี่ยงที่จะกดผู้เล่นให้ติดกับที่นั่ง ส่วนความเร่ง a2 เป็นความเร่งที่ทำให้รับรู้ถึงการเพิ่ม หรือการชะลอความเร็วของเครื่องเล่น ในจังหวะที่ลำเรือถูกเหวี่ยงไปปลายของการแกว่งทั้งสองด้านแล้ว ตรงปลายทั้งสองด้านนี้จะทำให้ผู้เล่นรู้สึกถึงความเร่ง a2 มาก แต่จะรู้สึกถึงความเหวี่ยงของ a1 น้อย
แต่เมื่อลำเรือเคลื่อนที่ออกจากปลายของการแกว่ง มาถึงตรงที่ลำเรืออยู่ด้านล่างสุดตรงครึ่งทางของการแกว่ง ในจังหวะนี้ผู้เล่นจะรู้สึกถึงความเร่ง a2 ไม่มาก แต่จะรู้ถึงความเร็วที่มีค่ามาก และรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงความเร่ง a1 มากด้วย
จากรูปแสดงถึงทิศทางของความเร่งทั้งสองขณะเคลื่อนที่ เป็นการอธิบายเรือไวกิ้งด้วยการแกว่งแบบลูกตุ้มนาฬิกา แต่ในการเล่นจริงอาจจะมีการเคลื่อนที่ที่แปลกไปจากนี้บ้าง ขึ้นอยู่กับผู้ควบคุมเครื่องเล่น